เดี๋ยวหนูจะมาหั่นกล้วยนะคะ ไปเลย หนูจะมาทำวิปปิ้งครีมค่ะ เป็นการตกแต่งหน้าเค้กนะคะ เข้าใจไหมคะ ขอบคุณที่เข้ามาชม punpang Channel ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดให้หนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับ punpang Channel นะคะ วันนี้เป็นวันเกิดหนูค่ะ หนูจะมาทำเค้กบานอฟฟี่ที่หนูชอบกินเลย ส่วนประกอบก็มีกล้วย เนย ขนมแครกเกอร์ น้ำตาลไอซิ่งใช่เลยค่ะ แล้วก็มันมีก็ผงช็อกโกแลตค่ะ
ผงโกโก้ค่ะ
ผงโกโก้ที่น่ากินมากเลย ขั้นตอนแรกนะคะ หนูจะมาทำฐานบานอฟฟี่ก่อนค่ะ หนูจะเอาแครกเกอร์ใส่ลงไปในถุงซิปล็อกนะคะ หนูจะเอาใส่ลงไปให้หมดเลย หมด ปิดซิปล็อก ปิดถุงซิปล็อกให้แน่นนะคะ แล้วก็เอาแครกเกอร์กลิ้งแครกเกอร์เลยนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ผงที่หนูทำ อ้อหนูลืมบอกค่ะ ก่อนทำหนูล้างมือแล้วนะคะ หนูบดแครกเกอร์เสร็จแล้วค่ะ หนูจะเทแครกเกอร์ลงไปในโถใส่นะคะ ไม่หกแล้ว เบาๆใช่ไหมคะ เทน้ำตาลไอซิ่ง1ช้อนโต๊ะลงไปค่ะ เอาลงไปเลย <laughs> อย่างในไอศครีมอ่ะ คนเลยค่ะ จากนั้นใส่เกลือลงไปนะคะ ให้เข้ากันแล้วหนูจะใส่เนยละลายลงไปนะคะ จากนั้นเทเนยละลาย100 กรัมลงไปค่ะ จากนั้นก็ตาล่อมให้เท่ากัน ตะล่อมเลยตะล่อมเลยตะล่อม จากนั้นจะตักแครกเกอร์ฐานที่หนึ่งลงไปในพิมพ์นะคะ ลงไปในแม่พิมพ์ นี่ค่ะ แบบนี้เลย เดี๋ยวหนูจะมาทำขั้นตอนที่สองนะคะ คือฐานช็อกโกแลตค่ะ เทนมข้นจืดลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็วางไว้เลยค่ะ ทีนี้ก็ เอ้ยพอไหม
ให้แม่ช่วยไหม
ไม่ค่ะ ไม่ต้องหรอก แล้วก็ใส่ผงโกโก้ลงไป น้ำตาลทรายถ้วยสีขาวค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน อย่างนี้นะ เข้าใจไหมคะ อ๋อ หนูลืมใส่เกลือแล้วค่ะ นิดหน่อย ขั้นตอนสำคัญถึงเลยนะคะ ใส่เจลาตินถุงค่ เซฟไปเลย คนเลยคนเลยค่ะ พอเสร็จแล้วรอให้มันเย็นนะคะ แล้วจะไปเทในพิมพ์ค่ะที่หมุนเลย เสร็จแล้วค่ะช็อกโกแลตถาดที่สองหนูจะเทลงไปในพิมพ์นะคะ หนูจะพาไปแช่ตู้เย็น30 นาทีค่ะ เมื่อเซ็ตตัวแล้วหนูจะมาทำฐานกล้วยและคาราเมลค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ วิธีทำคาราเมลซอสนะคะ ใส่น้ำกับน้ำตาล ตั้งไฟห้ามคนนะคะ รอจนเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้นะคะ และเทวิปปิ้งครีมที่ร้อนจัดลงไป คนให้เข้ากันเป็นอันเสร็จค่ะ นี่คือคาราเมลที่แม่ทำค่ะ มันจะทำยากนิดนึงแม่ก็เลยทำ เดี๋ยวหนูจะมาหั่นกล้วยนะคะ ไปเลย ดูล้างมือนะคะ สะอาดมากเลยค่ะ นี่ใส่ลงไปในแม่พิมพ์กรุบๆเลยนะคะหนูจะตักคาราเมลราดลงไปในกล้วย เสร็จแล้วค่ะ ซอสคาราเมลขั้นที่ 4 เดี๋ยวหนูจะพาไปแช่ตู้เย็น30 นาที ขั้นตอนสุดท้ายคือหนูจะมาทำวิปปิ้งครีมค่ะ เป็นการตกแต่งหน้าเค้กนะคะ เข้าใจไหมคะ ตอนนี้เทวิปปิ้งครีมไป ถังผสมนะคะ ความเย็นเจี๊ยบใจ ต่อไปตีด้วยความเร็วเบาๆค่ะ เดี๋ยวให้คุณแม่ช่วยนะคะ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะ อ่ะพร้อม หนูจะเอาวิปครีมตกแต่งด้านบนนะ รอบนี้ตีอุ๊บเสร็จรอบนี้ตีวิปปิ้งครีมไม่ค่อยเสร็จเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ทานได้เหมือนกันนะคะ เพราะมันอร่อยมากเลย
อ่ะน้องทำนะลูกอ่ะ
หนูจะให้คุณแม่ช่วยเขียนหน้าเค้กให้ค่ะ
ได้ค่ะ
เขียนให้หนูหน่อยนะ
ได้
โอ้เค้กนี่
เลย
แม่เขียนชื่อเสร็จแล้ว หนูจะมาตกแต่งตามสไตล์เค้กของหนูค่ะสไตล์สไตล์สไตล์
หนูล้างมือยังคะ
ล้างแล้วค่ะหนูล้างแล้วค่ะ
โอเค
นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
หนูขอตัวไปกินเค้กก่อนนะคะ แล้วก็เป่าเค้กด้วย เอาเป่าค่ะ หันไปเอาเป่าปุ๊บปุ๊บ เออเป่า
นี่
punpang Channel.